ค่าไฟไทยทำไมถึงแพง
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
เรื่องค่าไฟแพงเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดถึงนะครับ และทุกคนจับตาดูว่าค่า FT ในรอบเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2567 นี้ จะตรึงค่า FT เอาไว้ที่ 4 บาท 18 สตางค์ตามที่คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานบอกเอาไว้ครับ เมื่อ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือว่ากกพ.ได้เปิด 3 ทางเลือกสำหรับค่าไฟงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคม โดยทางเลือกที่ 1 คือจ่ายคืนหนี้กฟผ.ทั้งหมดภายในเดือนธันวาคมนี้ เมื่อบวกกับค่า FT ค่าไฟจะปรับเพิ่มขึ้น 6 บาท 1 สตางค์ต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้น 44% จากระดับ 4 บาท 18 สตางค์ในปัจจุบัน ทางเลือกที่ 2 แบ่งคืนหนี้กฟผ.เป็น 3 งวด เมื่อบวกกับค่า FT ค่าไฟจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 4 บาท 92 สตางค์ต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้น 18% จากงวดปัจจุบัน และทางเลือกที่ 3 แบ่งคืนหนี้กฟผ. 6 งวด บวกค่า FT ค่าไฟจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น 4 บาท 65 สตางค์ต่อหน่วย หรือเพิ่มขึ้น 11% จากงวดปัจจุบัน ทางกกพ.ก็ได้เปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนต่อ 3 แนวทางดังกล่าว ผ่านเว็บไซต์ของกกพ.จนถึง 26 กรกฎาคม และเตรียมที่จะประกาศต่อไป แต่ตอนนี้น่าคิดเหมือนกันว่าค่าไฟไทยทำไมถึงแพง โฆษกกกพ.ก็เปิดเผย 3 สาเหตุที่ทำให้ค่าไฟสูงขึ้นมาก มาจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่า บวกกับราคาก๊าซธรรมชาติในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้น เนื่องจากกำลังเข้าสู่ฤดูหนาวปลายปี และการผลิตไฟฟ้าพลังน้ำและถ่านหินที่มีต้นทุนถูกผลิตได้ลดลง เมื่อรวมหนี้ที่ต้องจ่ายคืนกฟผ.ส่งผลให้ค่าไฟเพิ่มขึ้น 4 บาท 65 สตางค์ถึง 6 บาท 1 สตางค์ต่อหน่วย จากงวดปัจจุบันอยู่ที่ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งก็ต้องจับตาดูว่ารัฐบาลจะมีมาตรการบรรเทาความเดือดร้อนให้ประชาชนหรือไม่ ต้องทำความเข้าใจกันแบบนี้ก่อนนะครับว่าการคิดค่าไฟจะประกอบไปด้วย 4 ส่วนด้วยกัน คือค่าไฟฟ้าฐาน ค่า FT ค่าบริการรายเดือน และภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนประกอบหลักที่มีผลต่อค่าไฟฟ้าในแต่ละเดือน คือค่าไฟฟ้าฐาน ขึ้นอยู่กับปริมาณการใช้ไฟฟ้า และค่า FT ขึ้นอยู่กับราคาเชื้อเพลิง โดยค่าไฟฟ้าฐานในประเทศไทยไม่ค่อยปรับกันบ่อยๆสักเท่าไหร่ครับ ปัจจุบันก็ยังเป็นอัตราเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี 2558 และเป็นอัตราเดียวเท่ากันตลอดทั้งปี ส่วนค่า FT จะปรับทุกๆ 4 เดือนหรือ 3 ครั้งต่อปี ซึ่งล่าสุดกกพ.มีมติตรึงค่า FT ประจำเดือนพฤษภาคมถึงสิงหาคม 2567 ไว้ที่หน่วยละ 39 บาท 72 สตางค์ ลองคิดดูตามกันนะครับ ถ้าค่าไฟแพงขึ้นก็จะส่งผลกระทบกับต้นทุนของครัวเรือนและภาคอุตสาหกรรมทำให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น และทำให้ความได้เปรียบในการแข่งขันกับต่างชาติในมุมการค้าของเราลดลงครับคุณเกรียงไกรเทียนนุกูล ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือสอท.กล่าวว่าค่าไฟฟ้าของประเทศไทยอยู่ในทางตรงกันข้ามกับประเทศที่เป็นคู่แข่งของไทย อย่างเช่นเวียดนามและอินโดนีเซีย ขณะที่ค่าไฟฟ้าในแต่ละประเทศของกลุ่มประเทศอาเซียนรวม 8 ประเทศ พบว่าสิงคโปร์มีค่าไฟแพงที่สุดในอาเซียน และค่าไฟฟ้าของอินโดนีเซียมีค่าไฟฟ้าถูกที่สุดในอาเซียน เรียงตามลำดับดังนี้ ไหนๆก็ชวนคุยเรื่องค่าไฟฟ้าแล้วนะครับ ตอนนี้มีหลักคิดที่น่าสนใจจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.กับหลัก 5 ป.มาฝากครับ ป.แรกเลยครับคือ 1. ปิดไฟทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน 2. ปรับหรือปรับอุณหภูมิแอร์ที่ 25-26 องศาเซลเซียส เพราะการปรับอุณหภูมิเพิ่มขึ้น 1 องศาเซลเซียส จะช่วยลดค่าไฟฟ้าลงได้ประมาณ 10% 3. ปลดครับปลดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน เพราะการเสียบปลั๊กทิ้งไว้ แม้ปิดสวิตช์ก็ยังคงมีกระแสไฟฟ้าไหลเวียนอยู่ และทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสื่อมคุณภาพเร็ว เสี่ยงต่อการเกิดไฟฟ้าลัดวงจรได้ 4. เปลี่ยน คือเปลี่ยนมาใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ 5 แบบ 5 ดาว จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงาน และประหยัดไฟยิ่งกว่าเดิม เมื่อเทียบกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่มีฉลากเบอร์ 5 และป.ที่ 5 คือปลูกต้นไม้ใหญ่เพื่อช่วยสร้างร่มเงา ลดความร้อนเข้าสู่ตัวบ้าน และลดการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่เล่ามานะครับ ต้องยอมรับว่าในอนาคตค่าไฟฟ้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เพราะปัจจุบันกฟผ.ยังกู้เงินมาอุดหนุนค่าไฟฟ้าเพื่อประชาชน และจะต้องมีภาระในการจ่ายดอกเบี้ยงวดละหลายร้อยล้านบาทด้วยกันครับ